เสนอโดย โออิชิกรีนทีนินจารสงาดำและถั่วแดงญี่ปุ่น
กลับมาสู่การถ่ายทอดสดเกมละครชีวิตจริง Big Brother ไอ ที วี Thailand นะครับท่านผู้ชมครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเรื่องของการโหวตจาก Big Brother ทั่วประเทศนะครับสำหรับคนที่ชอบและไม่ชอบรักและไม่รักในตัวโจและนกเลยนะครับ ต้องบอกว่าคะแนนเบียดกันมาก หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้เราปิดรับโหวตแล้วนะครับ ผลโหวตก็ออกมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราจะ สื่อสารกับเขาเราจะต่อสัญญาณเข้าไปเพื่อประกาศให้เขาทราบแน่นอนครับ รวมถึงการพูดคุยกับบูในส่วนที่เรายังไม่ได้คุยกับเขาโดยเฉพาะเรื่องของการไปที่สวีเดน เราจะต่อสัญญาณเข้าไปตอนนี้แหละครับ สวัสดีครับน้องๆสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอ่าละครับเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้นะฮะแฟนๆได้เห็นนะครับ เห็นภาพของพวกเราในภารกิจอำพราง พรางตัวที่ต้อนรับบูโอ้โห สนุกสนานมาก ต้องถามกันเลยว่าตอนนี้ บอมเบย์กับหวานอยู่ไหนเอ่ยนั่งอยู่ไหน ใครนั่งข้างๆบอมเบย์กับหวานนะฮะ
ขึ้นมาจากขยะ
จะถามว่ายังมีกลิ่นอยู่ไหมเนี่ย
ล้างหมดแล้วครับสะอาดแล้วครับ
สะอาดแล้วเหรอโอ้โหสีหน้าคุณเวลาโผล่ออกมาเนี่ยนะโอ้โหทำหน้ายังกับเป็นขยะซะเองเลยแล้วบอมเบย์ โอ้คิดยังไงถึงเข้ามาอยู่ในนั้นนะฮะ
เป็นความคิดของคุณหวานครับพี่ตัว
อ๋อหวานเป็นคนนำเลยครับแต่บอมเบย์ก็เห็นดีด้วยนะฮะจริงๆก็ไม่แพ้กันโดยเฉพาะนกนะครับหมอนกนะฮะเราเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าคุณตัวเล็กกว่าหมอนนะในที่สุดแล้วเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงในหมอนน่ะ
มุดเข้าไปอะค่ะ
มุดเข้าไปนะฮะ
คนกลางไส้มาเลยค่ะ
ก่อนก่อนจะไปถึงเลือกที่จะเข้าไปอยู่ในหมอนนึกถึงตรงอื่นก่อนหรือเปล่า
ก็นึกไม่ออกตรงไหนอะค่ะพอดีวันจำได้ว่าวันนั้นไม่สบายแล้วก็โผล่มาถึงมันเหลือที่ให้ไม่กี่ที่เองอะค่ะ
อ่า ก็เลยเอาละหมอนก็หมอนนะ
ก็เลยมุดเข้าไปมีแมงมุมอยู่ข้างในหมอนด้วยค่ะ
<laughs> หายใจออกไหมครับในนั้นนะมีอากาศไหม
มันคันมากเลยค่ะมันมีตัวอะไรไต่ขาเต็มไปหมดเลยค่ะ
ฮะ ในหมอนมีสิ่งมีชีวิตเหรอ
มันมีแมงมุมอยู่ข้างในอะค่ะ
เอาแล้วนะมาเข้าไปในหมอนได้เพื่อนมาอีกเลยนะฮะ ปุ๋ยก็ไม่แพ้กันนะครับเข้าไปอยู่ในตู้ใต้ไอ้ตรงแพนทรีตรงครัวได้ยังไงเนี่ยดูเหมือนจะเข้าไปแล้วออกไม่ได้ด้วยใช่ไหม ไอ้ตอนเข้านะเข้าได้ออกออกลำบากใช่ไหมครับ
ลืมดูไซส์เลย
ปุ๋ยหารอบบ้านแล้วค่ะ มีที่เดียวที่ใส่ไซส์ปุ๋ยได้
อ๋อเหรอฮะเออโจแล้วครับโจ โจนี่สิไปซ่อนอยู่ที่ที่ไม่มีใครไปตรงนั้นเลยนึกว่าจะรอดแล้วที่ไหนได้โดนคนแรกเลยนะโจนะ ไม่รอดนะฮะ แต่ที่สุดฮิตนะครับก็คือใต้ใต้น้ำใช่ไหมตรงห้องกิจกรรมเนี่ยกี่ชีวิตไปอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยโอ้โหเบียดกันไปสามสี่คนแต่สรุปแล้วพี่รู้สึกว่าภารกิจนี้นี่เป็นเพราะทุกคนอยากได้รางวัลใช่ไหมเนี่ยถึงทุ่มเทขนาดนี้
สนุกด้วยครับอยากได้
ทั้งสองอย่างครับ
ทั้งสองอย่างนะฮะเอาละครับบูชื่นใจไหมครับเพื่อนๆเล่นกับเราอย่างนี้
ก็ชื่นใจครับสนุกดีที่ได้เดินเข้ามาแล้วก็มีอะไรให้เล่นทันทีเลยก็สนุกดีครับ
แต่สิ่งแรกที่ผมเห็นคุณพูดก็คือคุณเป็น the winner เพราะไม่มีใครอยู่ในบ้านอันนี้ชอบมากใช่ไหม
นึกว่าทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้วครับก็นึกว่าชนะไปแล้ว
เออ เป็นไงบ้างครับบูที่สวีเดนการไปอยู่ที่สวีเดนมีอะไรที่ ที่ไม่อยากตอบพี่ไหมถ้าพี่จะถาม อ่าฮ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 ่า
ไม่ I, I don't know you know ไม่รู้
อันนะ เอางี้เอางี้มวยไทยที่ไปที่ฝึกไปกับต้มยำกุ้งที่เตรียมตัวไปเป็นไงเขาชอบไหมฮะ
ก็ชอบครับแต่ก็ ไม่ได้คิดว่าจะไปรำมวยให้เขาดูในอากาศที่หนาวหนาวอย่างนั้นนะครับก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยแต่ก็ทำได้แบบ
อืมอืมอืม อ่า อืม
ภูมิใจตัวเองว่าทำทำได้ก็
ยอดเยี่ยมมากนะฮะไม่เสียชื่อคนไทยนะครับเอาเป็นว่าพี่ไม่ถามแล้วกันนะเรื่อง
ครับ
X Room ที่นู่นไม่ถามนะ เรื่องการนวดที่นู่นก็ไม่ถามแล้วกันนะ
ครับ
เรื่องการถ่ายภาพแบบเรท อาร์ ไม่ถามแล้วกันนะ
อ๋ออันนั้นถามได้อันนั้นสนุกครับ
อ๋อเหรออ๋อแล้วถ้าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ๋อก็ไม่พอดีตอนไปถึงก็เขามีภารกิจที่ต้องถ่ายรูปกันคนละสามรูปเป็นแข่งกันถ่ายใคร
อ่า อ่า
พอดี
ไอ้ตรงนั้นเข้าใจแต่คุณไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยใช่ไหมแล้วทำเหมือนใช่ไหมทำให้ภาพเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยด้วยใช่ไหม
ครับก็พอดีเขาเขาก็พวกเขาก็อยากใช้บูมาถ่ายให้เขาแล้วแบบเอ่อ
อ่าสนุกสนุก
เป็นไอเดียของเขาก็เลยเล่นเล่นด้วยสนุกดีครับ
อ่า โอเคแล้ว X Room เป็นไงครับ
อ๋อเออ อะไรรูมนะครับ
<laughs> มีนวดเนื้ออะไรใน X Room ด้วยเปล่า
อ๋อพอดีเมื่อยตรงเนี้ยครับมวยลำมวยเสร็จแล้วมันเมื่อย
อัน เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวไปคุยให้เพื่อนฟังเองก็แล้วกันนะครับมีหลายเรื่องทีเดียวนะครับรวมทั้งคุณปุ๋ยนะครับมีคนจากต่างแดนชอบด้วยใช่ไหมแดเนียลใช่ไหม
จำไม่ได้ครับ
ปุ๋ยขายออกแล้ว
ขายออกแล้ว
เอาละครับเวลามีไม่มากพออยากจะคุยหลายเรื่องเลยคุณไปคุยกันเองก็แล้วกันนะเรื่องที่สวีเดนก็เรียกว่าแฟนๆที่ดูอยู่ก็ประทับใจนะครับในความสำเร็จของคุณนะครับคุณปูครับ แต่วันนี้แน่นอนสิ่งที่พี่มาโพสหน้า ให้น้องๆเห็นก็คือเรื่องการประกาศผลการโหวตจาก Big Brother ทั่วประเทศนะครับโจกับนกถูกต้องนะครับถามคนละหนึ่งคำถามครับ นกครับ โจก่อนก็ได้อ้าว พอดีภาพนี้พี่เห็นหน้าโจพอดีถ้าโจจะต้องเดินออกมาวันนี้โจโจจะเตรียมตัวพร้อมไหมครับ
อ๋อก็พร้อมตั้งแต่ก่อนเข้ามาในบ้านแล้วครับ
อ๋อเลยก่อนเข้านี่พร้อมที่จะเดินออกแล้วเหรอ
ก็มันต้องเดินออกสักวันหนึ่งอะครับ
เรื่องยังไม่ทันเข้า อ๋อ
แต่คราวนี้แพ็คกระเป๋ามาโล่งหน่อยจะได้เอาของออกจากบ้านเยอะหน่อย
นั่นแน่เตรียมตัวมาดีดูเข้มแข็งดีครับนกครับ จัดกระเป๋ามาแล้วทุกอาทิตย์เลยนะ คิดว่าจะต้องถือกระเป๋าออกจากบ้านหรือว่าจะต้องแกะกระเป๋าหรือกระเป๋าอยู่บ้านต่อวันนี้
ไม่รู้อะค่ะ แต่ว่ากระเป๋าเก่าหมดแล้วนะคะ ตอนนี้
อะไรนะ
กระเป๋าเก่าหมดแล้วอะค่ะ
เก่าหมดแล้วจะมาโอเคเตรียม
ตุ๊กตาก็เปื้อนหมดแล้วค่ะ ชุดก็เป็นชุดเดิมอะค่ะ ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
อ่าโอเคไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราเข้มแข็งพอที่จะยอมรับความจริงในวันนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับตอนนี้ผลโหวตอยู่ในมือพี่แล้ว เดี๋ยวขอแกะดูหน่อยนะ แน่นอนครับเรามีสมาชิกสองคนที่ถูกเสนอชื่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือโจและนกหนึ่งคนได้อยู่ต่อที่จะประกาศชื่อสมาชิกที่ Big Brother ทั่วประเทศโหวตให้อยู่ในบ้านหลังนี้ต่อนะครับ และผู้ที่ได้รับการโหวตให้อยู่ต่อ ได้แก่ กนกรัฐเทโวขัดครับคุณนกคุณได้อยู่ต่อครับ
ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับผู้ที่จะต้องเดินออกมาวันนี้ก็คือโจวิทัศน์ตังสุรัตน์นะครับคุณจะต้องเดินออกจากบ้าน Big Brother ในค่ำคืนนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามพี่เชื่อว่าโจเข้มแข็งพอที่จะรับกับความจริงวันนี้โจเตรียมตัวมาดีครับเราดีใจที่โจเข้มแข็งโจมีเวลาที่จะร่ำลาเพื่อนสมาชิกได้เต็มที่จนกว่าบีบีจะบอกให้คุณเดินออกมา พี่จะรอรับโจอยู่ข้างนอกนะครับใช้เวลาให้เต็มที่ครับโจ
ไม่แปลกอะ ครั้งที่สอง
แล้วเจอกันนอกบ้าน
เออ เอามา ทำตัวดีน้องสาว โอ้ เอา มามันชินอ่ะวันแรกมันชินอ่ะ เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าล้างพี่ โอ้เดี๋ยวบอกเขาฟังมาละ ฮะ อืม เพื่อนเดียวกันอ่ะ
ก็ยังไม่ออกไม่ใช่เหรอพูดอย่างนี้มันเป็นลางนะ
อืมรู้แล้ว
คิดหนักเลย
มันไม่ต้องบอกหรอกเขาต้องโทรมาอยู่แล้ว
นี่คือ Big Brother นี่คือเวลาที่คุณโจจะต้องเดินออกจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้
มันนะวันนี้เตรียมแล้วกว่า โอ้โชว์ โอ้ยเราจะตีทำไมเจอกันเจอกัน นะ ใครใคร
ที่มารับด้วย birthday ด้วย
รู้เลยว่าเขามา
birthday งานต้องมา
ต้องคิดถึงถึงนุ้ยด้วยนะเขาต้องมาแน่
ไอ้นุ้ยด้วย
เขาไม่มาหรอก
แล้วก็ทุกคน
โชคดีอุ้ยเดี๋ยวก่อน
ป้ามารักด้วย
บอกบอกว่าไปเลย
เยอะได้ไหม
บอกว่าเราไปเลย
ครับผม
บอก birthday ขอบคุณสำหรับผ้าถุง
ได้
ขอบใจนะ
ไม่ลืมโชคดี เดี๋ยวรอฟังข้างในบ้านเลย
โจ ขอบใจขนมเค้กมาก
บ๊ายบาย
คืนนี้ไปเที่ยวเลยใช่ไหม
ใช่ หวังไว้ โชคดีเพื่อน
เผื่อด้วยนะเที่ยวเผื่อด้วยนะ
ไปครับ
พวกเรานั่งตามลำดับ
สนับสนุนโดย โออิชิกรีนทีนินจา บริษัทฟินันซ่าประกันชีวิตจำกัด